ล่าสุดงานเข้าอีกแล้ว นงดอนเมืองงานเข้าอีกแล้วต้องเดินทางไปตลาดไททุกคน ไปกันเลยครับนี่เราก็ต้องไปกับมอเตอร์ไซค์ คู่ชีพของเรานะครับผมเพื่อนๆ ไปกันเลยครับว่าตลาดไทเขามีอะไรมีตลาดห้องแอร์ว่างั้นไปชมกันเลยครับ สงสัยจะหนาวอีกแล้วไปกับมอเตอร์ไซค์ทุกคน ไปกันเลย ถึงแล้วถึงแล้วตลาดไททุกคน นี้ไม่ใช่ภาพ เอ ไอ เป็นตลาดไทแน่นอนครับผมอลังการมาก ตลาดไทใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจริงๆนะครับผมทุกคนหมูจากหมูหมูสดๆร้านดีสีตลาดไทร้านที่ใหญ่ที่สุดก็คือร้านดีสีตลาดไททุกคน ร้านเนื้อ หมูหมู หมูดีหมูดีสีตลาดไททุกคน ร้านนี้ร้านหมูดีสีตลาดไททุกคน <coughs> โอ้ใหญ่มากเลย ร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยสิบสามบาท ติด ติดหนังทุกคนร้อยสิบสาม
อะไรไหมจ๊ะดูก่อนได้นะคะ
อืมหมูเศษ อันนี้เศษเล็กแปดสิบเก้าบาททุกคน นี่เก้าสิบสี่ สามชั้นเอานี้ก็ได้ เอานี้โลหนึ่ง และไอ้นี่โลหนึ่งก็ได้ สองโล ขายไม่มีหยุดเลยเหรอ
เทเล็กโลหนึ่ง
ขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยบอก อ๋อ ด้านโน้นก็เป็นไก่ทุกคนร้านไก่ ขณะนี้ หมูดีสีตลาดไทหมูดีสีตลาดไท ทุกคน นี่เนาะ กั้งโอ้กั้ง โอ้แน่นอนมากเลยกิโลมาตรฐานเลยทุกคน
สองหนึ่งสองค่ะสองร้อยสิบสอง
เท่าไหร่นะ
สองร้อยสิบสองค่ะ
สองร้อยสอง ไม่มีหรอก สองร้อยสิบสองบาท
เรียนเดียวเหรอจ๊ะ
ขายดีมากเลยคน เอ้ยน้ำมัน น้ำมันทุกคน ขวดละสี่สิบบาท โอ้นี่แคบหมูเนาะ ต้องมาเลือกมาลื้อซื้อเองดีกว่าทุกคน ครับผม สองร้อยกว่าสองร้อยกว่า เยอะแยะเลย ขาก็มีเนาะขา ในโลง โอ้โหไส้ทุกคนไส้ ครับครับ
เรื่อง ที่ร้านหมู หมูสดสดทุกคน หมูดีสีตลาดไทย หมูดีสีตลาดไทยทุกคน
หมูดีสีตลาดไทยโอ้ยาวตัวนี้ทุกคน
โอ้ ไม่อยากเชื่อ ใหญ่อลังการจริงๆทุกคน สมกับเป็นตลาดไทยใหญ่ที่สุดในประเทศไทยทุกคน ร้านห้องแอร์แน่นอนมากตลาดไทย ตลาดไทยขาย
อืม
ขายหมู ขายเป็ดขายไก่อยู่ที่ห้องแอร์ตลาดไทย
บดก็มีบด ตอนนี้ก็เป็นไก่ทุกคนไก่ พงเพลงพงเพลงทั้งวันทุกคนโอ้ป้ายดูดิ อืม บิ๊กบูธตัวนี้บิ๊กบูธฟาร์มทุกคน ร้านพามาฟาร์ม อลังการจริงๆทุกคน เสร็จแล้วได้หมูมาแล้วสองร้อยกว่าทุกคน <coughs> ประตูต้องรีบ เหมือนเซเว่นนะทุกคนประตูเนาะ เวลาคนเดินเข้ามาเขาจะเปิดให้เลยทุกคนนี่ เห็นไหม วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นี่แหละ ตลาดไททุกคน รถที่วิ่งไปนั้นก็เป็น อาหารทะเลทุกคน เลี้ยวขวาก็ไปที่ ตลาดผัก ที่จอดรถสบายทุกคนเออไม่ต้องกลัวแดดไม่ต้องกลัวฝนทุกคนที่จอดรถมาแล้วก็เข้ามาจอดได้เลยหลังคาสวยงามทุกคน อลังการจริงๆเนาะทุกคน ส่วนที่เห็นอยู่ด้านโน้นก็เป็น ตลาดปลาร้า พวกปลาร้าพวกปลาทูไข่ทุกคนอยู่ด้วยกันด้านโน้น ทุกคนถ้ามาแล้วอย่าคิดว่าจะเดินไปตลาดผักทุกคนเหนื่อยโอ้โหกว่าจะข้ามถนนไปได้เนาะ ด้านโน้น ไปแล้วคนเดินเข้ามาก็เปิดประตูเข้าไปเองไม่ต้อง โอ้ ยอดมากทุกคน เราได้ แล้วเราก็ <coughs> กลับบ้านดอนเมือง คือเก่าทุกคน นี่ช่องนี้ทั้งนั้นเลยทุกคนนี่ ล้วนเลย หมูเนื้อเห็ดเป็ดไก่มีหมดในนี้เนาะ หลวงพ่อก็มาบิณฑบาต เข้าไปได้ก็หมดเขาให้เข้าเหมือนกันเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับทุกคนหลวงพ่อก็พา สามเณรมาบิณฑบาตในนี้เนาะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นตลาด นี่ตลาดอาหารทะเลทุกคน อ่ามีปลาน้ำจืดทะเลกุ้ง หอย ทุกชนิดทุกอย่างปลาไหล ที่เราไปซื้อปลาไหลก็ตลาดนี้ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็คงจะ <coughs> ขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนพาเพื่อนๆได้ชม เนาะ ไม่อยากจะบรรยายทุกคนอลังการจริงๆนะครับผมนี่ แล้วก็มีรถเมล์วิ่งเข้ามาด้วยนะทุกคนนั่นน่ะรถเมล์ ส่วนนั้นก็เป็นตลาดผัก น่ะตลาดผักที่มองเห็นอยู่นั่นน่ะ นี่เห็นไหมที่ซูมให้ดูนะซูมให้ดู อืม ตลาดผักสดทุกคน หลังคาหมดแล้วครับผมเหลือแต่ตรงสี่แยกเนี่ยไม่มีหลังคา ต่อไปก็คงจะมีหลังคาหมดแหละเนาะ โอ้ยอลังการจริงๆอ่ะรถเราก็เต็มแล้วตรงนี้ รถเราก็เต็มแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับดอนเมือง บายบายปูนปูนไปดอนเมืองครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคน